ละวันนี้แหละ รถกูได้เที่ยววันดีรถกูแล้วละวะ
เอาเปิดเลยเด้อ
ไปวะอ่ะ กราบสบายดีเด้อพี่น้อง มันสุขุสุคนนะ พ่อก็ส่องเท่าไหร่จับดีๆนี่กว่าหนังทอง
ก็ดีเลยเด้นี่
คือว่าเงี่ยงกระเทิงกูชี้อีกเลย
ได้เลยเด้นี่
ให้น้องทองจับกล้องให้พ่อพี่น้อง
เอา
อุ้ย
สบายดีเด้อ
แตกแล้ว ฟ้าฮอนแดดคือบ่ขาวโฮม
หาห่มอยู่เด้อนี่นะ
เอาไม่แป้นมาที่นี่เด้
ก็สบายเลย อันขี้เลื่อยเขาเอามาปาไว้ให้เลย
ป้าบอกนะ เอาเอาเอา
เอาคำขี้เลื่อยเก่าเขาเนาะ เอามาถมมันก็สบายกันยังว่าอยู่
ปากแก่มือเฮือนครับปะ
อีหยังแกมือกันแป้นนี่นะ จะเอามาได้ใช้แป้น
บ่แล้วแก่ขี้เลื่อยแล้ว ฮะ
เอามาได้ใช้แป้น
โอ๊ยบริอึดได้
อืม
ไปตัดไม้เขาใส่สี่หาอันแล้วก็เอาไปเนาะ แลกกัน
ตัดไม้สองสามโดน
ตัดต้นไม้เขาแหละ
แลกกัน
เทียดตูบน้ำได้อีพอบ่วะป้าเจ้าสิบ่ฮักบ่ใครเทียดตูบให้ตัวเองนี่
เฮ้ยช่วงนี้บ่มีเงินไปหลินบุญเฮ็ดแนวใดวะเอ้ยละ
ฮะ
เฮ็ดแนวใดบ่มีเงิน
ใครมาสิขายขายกันมันเผา
บ่มีเงินไปหลินบุญคือเขาแล้วนี่
บ่ไปเลย
อีกจักมื้อสิสิได้
อยากไปเออไปขายกระทงปะ
ฮะ
เทกระทงไปขายปะ
โอ้ยเฮ็ดงามคือเขาอยู่บ่
ถ้าขายบ่ได้ก็รอเอง ปลาโต
เจ้า
ลอยมาสวนนะบ่ได้
เจ้าสิลอยเบิดกูอันน่ะบ่
ปลาลายเติบไปนี่ บ่มีน้ำมันรถเอ้กับพอดีมี ปลาดาปลาดาเพิ่นฝากให้สองร้อยใส่น้ำมันรถ
เมื่อคืนนี่นกเข้ามันมาลอยกินกบเฮาเฉย
นกเข้า อันจักของยังแหละบาดมามาในสวนน้องพามีฮะ ที่แม่ละวันเสียงคือแบบเสียงคือชะนีนี่แหละว่ะ นี่คือนกเสียงคือชะนี
นกอีสังเสียงคือธนี
บ่ฮู้ มาอยู่ในบางเลยสวนน้องพามีคนจะญาติอีแม่ญาติตอนแรกคิดว่าอีพ่นเปิดโทรศัพท์ว่ะ แต่อีพ่อเพิ่นบ่ได้ยินได้ยินแต่อีพ่อกับอีแม่ อีพ่อก็ยังบ่ทันได้นอน
นกคือชะนีมีแต่นกแบบมันบางทีมันฮ้อง
เสียงมันคือเสียงอะไรชะนีอะไร
เมื่อคืนนี่มันมานั่งจอบอยากกินกบเฮาบัดออกมากำลังสิคุบมาเพิ่นบินไปก่อน
ป้าเออนึกว่ามันได้ได้เข้ารูปนี้จะ
ย่างเข้าใกล้ก็ยังบ่บินหนี
โอ้ มันบ่วิ่งหนีที่นกเขา กลางคืนมันออกหากินเด้
มือกล้องก็อยากสั่นแหน่น้อยหนึ่ง
เจ็ด ไม่ ก็ใส่เลยได้ปะ เจ็ด เออเนาะ ทางสลากป้าเพิ่นฝากกันมาให้ใช้น้ำมันรถสองร้อยเนาะ ก็ขอบคุณขอบคุณเพิ่นหลายๆพ่อพี่น้องเอ้ย โดยก็ทางน้องทงเห็นยังเด้เนี่ย เอาสบายดีเด้อน้องทงเด้อ ฮะผ้านะ
สบายดี
อันมื้อน่ะคือว่าเห็นแล้ว
เห็นแล้วมันไปไสแล้วบัดนี้
โทรหามันมึงดู ฮัลโหลฮัลโหล งานบักทุนอยู่ไส เอา
หากระถากได้น้อยเดียวเนี่ย เจ้าหยัดเขาเต้าถาก
บอกไป ป้ามันนี่ก็ฮ้อนอยู่นี่เนาะ เนาะสะกันแล้ว <laughs> เอาคนว่าจะมาจับเอาไปอะไรมึงน่ะ บ้าเฮาเดี๋ยวเลย ไปซะเฮา เอาไม้แป้นมาไว้อันนั้นเห็ดค้างมันเดี๋ยวเคลียร์พื้นที่ก่อน เจ็ด
เจ้าสิรอคอยใครเดี๋ยวนี้ รอมานะ
เออ เนาะไม้แป้น หาห่มกับผู้และห่ม สิประมาณนี้พ่อพี่น้อง โอ้ของปะนางเต้าที่สองเลย โอเคพ่อพี่น้องเดี๋ยวไปพบพ่อกันอยู่ สิพาน้องทงไปเวียกก่อน เนาะกะพอดีคนฟื้นลงแล้วเรียบร้อยกะ พากันมากับน้องทงเนาะโอ้
สบายด
คลิปเก่า
ี สบายดีก็ได้
คลิปเก่า พอดีพาน้องทงมาธุระนะพ่อพี่น้อง มาเวียก ส่วนสิเป็นเวียกยังนั่นกะเขาไปเบิ่งไปส้มน้ำกันพ่อพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็อยู่บ้านพลซิม มหาสโมบ่เนาะ อ่ะเนาะอากาสีพาน้องทงเที่ยวชมวัดว่าเที่ยวชมวัด มาเสียหยาอยู่วัดเนาะน้องทงเนาะ เขาไปเบิ่งถ่าถ่า ถ่าหลวงพ่อเพิ่นมาเนาะ โอเคพ่อพี่น้องเดี๋ยวเขาไปพบพ่อกันอยู่ในพุ่นเนาะ นทางสลาบริมาดนเลยพ่อพี่น้องเอ้ย ฮะ มื้อนี้ก็มีโอกาสมาเป็นสะพานบุญนำน้องทงเพิ่น มาเกาะน้องทงเพิ่นเนาะเกาะเอาบุญนำน้องทงเพิ่น พาน้องทงเพิ่นมา วัด เพื่อมาถวาย ปัจจัยจาก เอฟ ซี เนาะ เอฟ ซี ฝากฝากมาให้น้องทงมาเป็นสะพานบุญ
แผ่นกระเบื้องอย่างดีเลยเนาะ
กุฏิทางกุฏิย่าเพิ่นเป็นหลังแรกหลังทำอิฐเลย ที่สร้างขึ้นเนาะถวายให้ทางวัดเพิ่น
ตอนที่เพิ่นน่ะบ่มีอันนี้เพิ่นอยู่แบบใด
ก็
ปักกลดอยู่บ่
แม่นแหละ
เพิ่นปักกลดอยู่
บางทีก็อยู่ในเพิ่นไอ้มันมีหม้องนั่นเด้หม้องพักหม้องนั่นเด้ที่ว่าเรือนเรือนคือรถหั่นเด้ที่เจ้าเห็นเมื่อกี้นี่ฮะตู้รถฮะ
โอ้
แม่น
เรือนเรือนนั้นมีตีนรถนำนะ
แม่นช่วงนั้นก็ยังบ่ทันมีศาลาบ่มีหยังก็ฝนตกก็เปียกหัวหมด
หม้องนี้บ่ได้บ่ได้บ่แม่นหม้องผีป่าช้าบ่เพิ่น
<laughs>
ได้ยินเพิ่นว่าหม้องผีป่าช้าว่าซั่น
เอ้าแฮ่งศักดิ์สิทธิ์ใดถ้า
แม่นบ่คือว่าหม้อง หม้องนี้บ่
ถ้าว่ามามาจำศีลอยู่ในนี่ศักดิ์สิทธิ์ใด
แม่นบ่แล้วหม้องนี้นะ
ก็บ่ฮู้คือกัน
คือว่าหม้องหนึ่งแบบว่ามีอันบ่
เนาะอั่นบ่แม่นทางนี้บ่เพิ่นอยากได้บงกบอิหยังนะบานประตูอิหยังหั้นหลังคาก็บ่ทันมีนี่ เนี่ย ที่ว่าเพิ่นกำลังสร้างขึ้นนี่
แม่นบ่วัดป่านี้บ่ที่แม่เพิ่นว่าเนาะ
แม่นวัดป่ามหาวัน
ทางลุงพลก็มาเลาะเบิ่งก่อนเนาะตอนนี้เพิ่นอ่า
เพิ่นยังไปประชุมอยู่
เพิ่นมีเวียกมีหยังอยู่เนาะก็เพิ่นว่าน่าจะค่ำๆจักหน่อยบ่รู้ว่าจั่งใดแหละก็รอก่อนเนาะก็เลาะเบิ่งไปเรื่อยๆก่อนว่าเป็นจั่งใดตอนนี้ก็ยังเป็นป่าอยู่เลยตอนนี้ก็เนาะ
กระเทินมาแล้วก็ โดย
ช่วงนี้ก็ทางลุงพลก็มีเวียกแหน่ก็บ่ค่อยได้ลงคลิปเนาะพ่อพี่น้องก็ฝากให้แม่ เอฟ ซี เบิ่งคลิปแหน่เด้อเนาะก็โดนๆเทื่อจึงลงกันได้เนาะก็ฝากให้แม่ เอฟ ซี เบิ่งให้แหน่เพราะว่าช่วงนี้ก็
พอมีรายได้เนาะ
แม่นช่วงนี้ก็แบบ มันยากแหน่จักหน่อยเนาะ
คือทางน้องเพิ่นนั่นทั้งถ่ายคลิปก็บ่ได้อีกเพราะว่าขับรถไถ
มีปัญหาแหน่ ขับรถไถมือก็เปื้อนอิหยังครบ
มันบ่มีผู้จับให้นำก็ปานนั้น
แม่นทางน้องมันก็คือว่าแหละก็คา
ทางน้องเด้
น้องแหล่
เออน้องแหลก็บ่ได้ถ่ายบ่
คาคาเวียกอันบางทีก็เพิ่นก็อยู่เรือนอิหยังเพิ่นน่าจะถ่ายอยู่ดอกอันนี้ก็บ่รู้คือกันเพราะว่าค่ำๆแลงๆมาก็บางทีก็เพิ่นได้ไปรับน้องก็ส่วนหลายก็ทางน้องแหล่เพิ่นก็อยากเว้ายากแหน่จักหน่อยเนาะเว้านำเพิ่นน่ะยาก
เพิ่นกำลังขึ้นเพิ่นกำลังขึ้น ขึ้นสาว
เว้ายากแหน่จักหน่อยทางน้องแหล่เพิ่นก็ได้
<laughs> เป็นธรรมดาแหล้วจะบ่สนิทกันเนาะ
เพื่อ เพื่อสิมาอั่นโทรโทรหานี่เพื่อสิมานี่โอ๊ยมันก็ยากแหน่จักหน่อยเนาะก็สไตล์วัยรุ่นนั่นแหละเว้าง่ายๆ
แสดงว่าน้องธงมีไว้เท้า
แล้วก็รุ่นๆแหน่จักหน่อยห่างห่างแหน่หน่อยหนึ่ง
<laughs> อืม
ก็เริ่มก็เริ่มเฒ่าแล้ว
แม่นแหละ
<sighs>
เป็นมือกล้องให้น้องทงนี่ก็มือสั่นๆเนี่ยจับสองกล้องเนาะ
คือว่าเพิ่นว่าอั่นอยู่พี่ประชาบ่แม่นเนาะตัวนี้ยันวัดป่าตัวนั้นบ่ที่อ่าสองหม้องที่ทางบ่เชียงไปซอย วัดป่าใกล้ๆบ้านไชบุญอีกบ่
มองนี่แหละ
บ่คือว่ามีแบบมีธาตุ
อีกบ่อนหนึ่งผู้
หม้องมีธาตุมีหยังอีกหม้องหนึ่ง
กะบ่ฮู้เนาะต้องเข้าไปเบิ่งคลิปบ่าวเสียง อีกเทื่อหนึ่ง
จักบ่ได้ถ่ายตอนนั้น คือว่าวัดป่าแบบมีธาตุมีหยัง แต่อันนี้เราก็บ่รู้คือกัน น่าจะหม้องนี้ติเพิ่นหาก็สร้างใหม่ได้ยินเพิ่นว่าเนาะ
แม่นเพิ่นบุกเบิกเพิ่นสร้างใหม่
มา
แล้วก็มีอีกวัดหนึ่งก็เป็นวัดป่าคือกันเพิ่นหาก็สร้างใหม่คือกัน
สองวัด
เป็นใกล้ๆกับปราสาทที่ว่าเพิ่นถวายให้ทางวัด ให้เฮ็ดเป็นวัด
ใกล้ๆปราสาท
แต่ว่าบ่อยู่ในเมืองสะหวันนะเขตเนี่ยแต่ว่าจักอยู่บ่อนใด
อันนี้ก็บ่รู้เนาะน่าจะเป็นวัดนี้บ่หรือว่าจั่งใด
ก็
ก็บ่รู้เนาะเพราะว่ามีแต่เพิ่นว่าวัดหยังเกาะเพิ่นว่าวัดป่ามหาวันบ่
แม่นวัดป่ามหาวันอันนี้ค่ะ
อ๋ออืมวัดป่ามหาโชคเด้ซะ
บ้านเฮาพู้นแหละ
วัดอันนั้นน่ะบ่วัดป่ามหาโชคน่าจะแม่นวัดนี้แหละเนาะที่วัดป่ามหาวัน น่าจะเป็นวัดนี้แหละถ้าวัดนั้นอยู่ใกล้พี่ประชานี่บ่รู้บ่เคยไปเนาะ <laughs> น่าจะเป็นวัดนี้เนาะที่แม่เพิ่นอ่า
ให้มาเป็นสะพานบุญเนาะ
มอบ มอบปัจจัยให้เป็นสะพานบุญให้ก็รับบุญนำกันเนาะก็ทางลุงทงก็มาเป็นครั้งแรกเนาะมาทำบุญอยู่ทางนี้เนาะก็บ่บ่รู้ซ้ำถ้าพามาก็ได้
เดี๋ยวน้องขอขอขอสต็อปของเอื้อยก่อนเด้อเอื้อยปวดแขน โดยระหว่างที่รอกอะมันย่างมาลิ้นน้ำสร้างเพิ่นให้ช่างรถสั่งแอร์เนาะบ่พอกันดนแล้วน้องทงจักไปไสแล้วโดยก็สำหรับคลิปนี้ก็สลาสิขอจบคลิปแล้วไว้พบกันคลิปหน้าเด้อพ่อพี่น้อง โดย ขอกล่าวคำว่าสบายดี อันถามสลากับน้องทงมาพี่น้อยสลาเลยตอบว่ามาเวียกมาเวียกเนาะโดยเมื่อกี้จบคลิปไปแล้วพ่อพี่น้องแต่พอดีก็ถามทางทางแม่เขากับพระอาจารย์เพิ่นยังบ่ทันมามื้อแลงน้องทงหรือว่ามื้อแลงเข้ามาหรือว่ามื้ออื่น
มื้ออื่นก็ได้
หรือว่ามาตอนค่ำ
มาตอนค่ำมันสิยุ่งๆยากๆทางมันบ่ดีปานใด
อันเฮามามื้ออื่นเช้าเนาะจังมาใหม่ โดยก็ข้าสั่งขอตัวกลับก่อนเนาะ
อ่ะสบายดี
โดย สบายดีเด้อ